แปลงผักแบบยกครับนี่ครับ แบบประหยัดสุดๆครับ แปลงนี้ ลงทุนไปแล้วสี่สิบบาทครับ สี่สิบบาทค่าอะไรครับสี่สิบบาทค่าตะปูครับ ตะปูสองแล้วก็ตะปูสามครับนอกนั้นก็เป็นของที่มีอยู่แล้วครับ ทำแบบประหยัดครับ ประหยัดแต่ใช้งานได้จริงครับ ประหยัดแต่ใช้งานได้ไม่ต้องสวยหรู ก็โอเคแล้วครับมันก็ ปลูกผักการดูแลหญ้าอะไรมันง่ายขึ้นครับ
ไทยสมันที่เรารู้กันว่าเมืองสุรินทร์คนสวยสถานแผ่นดินระบือระบินมาแต่ปางบัน ท่านได้สร้างเมืองให้เราอยู่อย่างสุขสันต์ สมานฉันท์ สามัคคีปรองดอง
อ่าครับ อันนี้ก็เป็นการทำแปลงผักแบบยกครับ ทำแบบไม่ต้องลงทุนอะไรมากครับเอาไม้ที่มีอยู่แล้วครับ แล้วก็ จะทำสูงกว่านี้ก็ ดีเหมือนกันครับ แต่นี่ผมได้แค่นี้เพราะว่ามันมีเสาไม้ที่ทำเสามันไม่สูงครับ ก็เลยได้แค่นี้เดี๋ยวคอยดูครับ คอยดูต่อไปเรื่อยๆครับ อันนี้ก็ขึ้นโครงเสร็จสรรพเรียบร้อยครับ ก็ประมาณนี้ครับ นะครับต้องดูแบบนี้เนาะประมาณนี้ครับประมาณนี้เลยครับ <laughs> ประมาณนี้ครับต่อไปก็ เอาผ้าสแลนครับผ้าสแลนมาลง ผ้าสแลนลงเสร็จก็ เอาฟางมาใส่ครับ แล้วค่อยใส่ดินอีกทีหนึ่งครับ ก็เสร็จเรียบร้อย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ สำหรับ แปลงผักแบบยกครับนี่ครับ แบบประหยัดสุดๆครับ แปลงนี้ ลงทุนไปแล้ว สี่สิบ บาทครับ สี่สิบ บาทค่าอะไรครับ สี่สิบ บาทค่าตะปูครับ ตะปูสองแล้วก็ตะปูสามครับ นอกนั้นก็เป็นของที่มีอยู่แล้วครับ ไม้ก็มีอยู่แล้ว สแลนก็สแลนเก่าครับ เชือกก็เป็นเชือกฟางครับเนี่ยเป็นเชือกฟางมัดข้างๆครับ ก็ เหลือแต่เอาดินมาใส่ครับ ตอนนี้เหลือแต่เอาดินมาใส่ ยังมีต่อข้างหลังอีกนิดนึงครับนี่ครับ ไม่ยากส่วนเสาตรงกลางเสาที่เห็นสูงๆเนี่ยครับ ที่เห็นสูงๆคือเอาไว้กลางสแลนข้างบนครับ กลางสแลนจะไปถึงนู่น ถึงมุมนู้นครับ ครับ ประหยัดสุดๆแล้วครับ เราทำแบบ ใช้งานได้ครับ ไม่ได้ทำแบบให้สวย ให้ไม่ได้ทำให้สวยเลย สวยแบบ โชว์อะไรครับ เน้นทำแล้วใช้งานได้ทำใช้งานได้จริงครับ ปลูกผักได้ก็โอเคแล้วครับ ก็ ถ้าท่านมีทุนก็ใช้ไม้ดีๆหน่อยก็ทนทาน ก็ทนนานครับ เหลือเนี่ยครับ เหลือต่อช่วงนี้ครับ ช่วงหลังนี่ยังไม่เสร็จ ต้องหาไม้ไผ่มาเพิ่มครับ <laughs> ตอนนี้ ไม้ไผ่ก็ไม้ไผ่เก่านะครับ เนี่ยไม่ได้ไม่ได้ตัดใหม่นะครับ ไม้ไผ่ผมก็ใช้ไม้ไผ่เก่าที่ใช้อยู่ ไม่ได้ตัดใหม่เลย นะครับ เหลือนิดหน่อยครับ สองแถวตรงนี้ครับ เดี๋ยวต้องหาไม้ไผ่มาเพิ่มครับ ไม้ไผ่มาเพิ่มเสร็จก็เอาผ้าเซเลนมาปูข้างบน ไม้ไผ่มาเพิ่มแล้วก็ทำแบบนี้ครับ ให้เหมือนกัน ผ้าเซเลนรออยู่แล้วครับเนี่ย <laughs> ครับแล้วเอาฟางมาลงแล้วก็ เราค่อยปรุงดิน ส่วนสูตรปรุงดินทำแบบไหนครับ ผม ก็มีสูตรที่เคยใช้อยู่ประจำครับ ก็จะเอา ดินสามส่วน แกลบหนึ่งส่วน แล้วก็ ปุ๋ยคอก หนึ่งส่วนครับ คิดยากเนาะปุ๋ยคอก จะว่าขี้วัวขี้ควายก็กลัวเดี๋ยวไม่เพราะอีกครับ ครับ ดินสามส่วน แกลบหนึ่งส่วน แล้วก็ปุ๋ยคอกหนึ่งส่วนครับ ดินที่จะผสมออกมาใช้ใส่ข้างบนเนี่ยครับ นี่ก็รอไปก่อนครับ โอเคครับ ก็ถือว่า ถ้าใครอยากเอา แบบอย่างครับก็ไม่ยากครับ หาไม้หาอะไรทำแบบประหยัดครับ ประหยัดแต่ใช้งานได้จริงครับ ประหยัดแต่ใช้งานได้ ไม่ต้องสวยหรู ก็โอเคแล้วครับ มันก็ ปลูกผักการดูแลหญ้าอะไรมันง่ายขึ้นส่วนความสูงครับที่ผมทำอะครับ ผมก็ไม่ได้วัดนะครับ ผมใช้เนี่ยครับด้ามเสียมเนี่ยครับเดี๋ยวดู ก็ ท่อนแรกครับ จากไม้ท่อนแรกไอ้ที่กั้นท่อนแรกประมาณสี่สิบเซนครับ แล้วก็ท่อนที่สองมาอีกสิบเซนก็เป็นห้าสิบเซนครับ ก็สรุปแล้วความสูงห้าสิบเซนครับ ไม่ถึงเมตรครับ ห้าสิบเซนประมาณห้าสิบเซนครับ ผมก็ไม่ได้ใช้อะไรมัดครับ ผมใช้เนี่ย ด้ามเสียมเนี่ยครับ วัดวัดวัดให้มันให้มันพอ ใกล้เคียงกันที่สุดครับ เราไม่ต้องเป๊ะเป๊ะอะไร <laughs> ไม่ต้องเป๊ะเวอร์อะไรประมาณนั้นครับ โดยประมาณเอาได้ สูงต่ำหน่อยแล้วก็ใส่ดินหนาหน่อยแค่นั้นเองครับ ไม่ใช่ปัญหาครับ ไม่ใช่ปัญหาในการใช้งาน เดี๋ยวจะหา เหลือข้างๆครับ ข้างๆเก็บเก็บเนี่ยเก็บงานข้างๆนี่ครับ เดี๋ยวจะเอาเลื่อยมาตัดออก ไม่ให้มันโผล่ออกมาครับ ไม่ให้มันโผล่มาข้างๆ แต่ก็มีโครงการจะต่อข้างๆนี้นะครับ ข้างนี้ ก็เอาตัวนี้ครับเสาสแลนเป็นเสาได้เลย ต่อออกมาอีกแถวหนึ่ง อาจจะแปลงเล็กหน่อยแต่ก็โอเคครับ ก็ดูสวยงาม ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องหาเสาครับ หาแต่ที่ หาไม้เนี่ยครับ กั้นเนี่ย ไม้ตี ตีกั้นไม้ตีกั้นแค่นั้นเองครับ สำหรับความกว้างของแปลงครับ ก็อันนี้ความกว้างเมตรยี่สิบครับ ความกว้างเมตรยี่สิบของแปลงส่วนความยาวโอ้โหไม่ได้วัดครับ มัน <laughs> กะประมาณไม่ถูกครับ โอเคขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ